ช่วงคำถามกวนประสาท Real Life ตอนที่ห้า
ปลาอะไรใหญ่ที่สุด
ปลาปิรันเอ๊ะ ปลาปิรันย่าแน่นอนเลยชัวร์
ผิด
ว่า ปลาตัวใหญ่ๆเออ
ก็ยังผิดอีกแหละ
เออยอมยอมยอมสรุปคืออะไร
ก็ปากีสถานไง แล้วเห็ดอะไรชอบพูดเวลาทำงาน เออ
อ๋อเห็ดพูดมากชัวร์
ผิด
อืมสงสัยน่าจะเป็นเหตุพูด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 อ่ะ
ก็ยังผิดอีกนะ
เออไม่รู้ยอมยอมยอมไปเลยเออง่ายดี
มันก็คือเห็ดบนหนาหาบนเน็ตนั่นไง ใช่ไหมอืม ปลาอะไรจิ้มจุ่ม
อ๋อปลานิลชัวร์
ผิด
ปลาอืมปลากระเด้น ไปเลยมั้ง
ผิด
เออ ไม่รู้แหละ ยอมเลยสรุปคืออะไร
ปลาดิบ มีคนอยู่ทั้งหมดสิบคน อยากรู้ว่ามีคนไหนบ้างที่ได้เคยได้ออกอากาศในอดีต
น่าจะเป็นคนที่เก้าปะเออเก้าเก้าขาเออ
ผิด
งั้นคงเป็น คนคนนี้ ที่เธอเห็น จะเป็นให้เธอทุกอย่าง
ก็ยังผิดอีกแหละ
ยอมยอมก็ได้อะยอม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 ไปเลยไป
ก็ คนที่สามห้าเจ็ด เก้า นี่ไง <laughs> คงรู้ใช่ไหมว่ามันคือตัวเลขนี้คืออะไรอ่ะ หมาอะไร คนเนี่ยเลี้ยงให้
อ่า สงสัยจะเป็นเรียงให้จรลองให้เจียงมั้ง
ผิด
หมาอะไรแพะ
ผิด
ไม่ได้ตอบเออเออยอมเลยก็ได้ไปเออสมคืออะไร
ก็ หมาจรจรจัดไง เออ ขยายให้ก็ได้ จรอ่ะเป็นชื่อคนไง จัด จรจัดอ่ะ เออ เขาจัดให้อ่ะ ใช่ไหม ถูกต้องใช่ไหม ส่วนอะไร ซุบซ่อม
สวนสะดุดตุ๊ดกระตุ๊ดไง
เออ ถูกต้องว่ะ ปลาจังหวัดไหนนิสัยไม่ดี
ไอ้ป่าชั่วแน่นอน
ผิด
ปลาทูน้ำพริกยังมี
ผิด
ไม่รู้ก็ได้เออสรุปยอมใช่ไหมเออยอมก็ได้สรุปคืออะไร
ปลา อ่าปลากินบุหรี่ไงล่ะฮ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 ะ หมอนอะไรกินได้
ไม่น่าจะมีนะ
ผิด
หรือว่า หมอนใบเก่ายังร้อนรอวัน หรือฟื้น
ผิด
ยอมไม่ได้ไปสมคืออะไร
ก็หมอน อะไร ก็หมอนทองไงเออทุเรียนอะใช่ไหมใช่ไหม เออ แล้วหมอนอะไรอะกินไม่ได้เลย
ก็คงจะเป็นหมอนที่กินไม่ได้นี่แหละง่ายดี
ผิด
ผิดเหรอ
ตอกมองที่น้ำลายจะยืดใส่
ผิด
ผิดอีกแล้วโอ้สมคืออะไรเนี่ยเออเฉลยมาดีกว่าไป
ก็หมอนทองที่ยังไม่ได้แกะเปลือกออกมานั่นไงเออ เวลาเราเจอเหรียญบาทเราจะต้องทำอย่างไร
โอ้ยคำถามนี่ง่ายมากๆเลยเจอมันกันทุกรุ่นแล้วเนี่ยเออ ก็ต้องไปโรงพยาบาลไงเหรียญบาทใช่ไหมบาทชิ่งอย่างเงี้ยเออ
เออถูกต้องถูกต้องอืม
ง่าย
อย่าลืมกดปุ่มติดตามและรูปกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรา ขอบคุณครับ